เอา กัดยากมากัดตรงนี้ข้างหน้าเลยครับ โอ้โหตัว เฮ้ยโอ้โห นึกว่าพันกิ่งไม้โอ้ย สู้ดีอีก ไม่ใช่อะไรกิ่งไม้มันไหลมาพอดีครับ โอ้โห สู้ดีอีก สู้ดีอีกครับ โอ้ตัวดีเลย ตัวดีก็สี่ตัวแรก รวมแก้มช้ำด้วยนะ เฮ้ยตัวนี้ตัวดีทำไมสีเงี้ยสีทองเลย ทำไมสีทองวะ ทำไมสีออกทองทองวะ เฮ้ย สีออกทองทองครับ อยู่ในน้ำโอ้โหสีทองจริงว่ะไอเชียไม่ออกอ่ะ กระสูบทองเลย